ครับทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องมะเดี่ยวมะใจ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวมีภารกิจที่จะต้องมาซ้อมเต้นลง TikTok นะครับแต่ว่าเดี๋ยวไม่ใช่สายเต้นเลยเดี๋ยวจะเต้นได้ไหม oh my god แต่เราก็ ไม่เป็นไรนะครับเพราะเรามีครู ผู้สอนเต้นมาสั้นอู้ขอเช็ดกล้องก่อนได้ไหมระดับแรกทุกคนตอนนี้เช็ดกล้องแล้วก็คือใส่ขึ้นแล้วเนาะหนึ่งเออวันนี้เราจะมาซ้อมเต้นกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเต้นไม่เป็นเลยแล้วก็ไม่มีทักษะการเต้นเลยแล้วเดี๋ยวก็ไม่ใช่สายเต้นด้วย เดี๋ยวก็เลยโอเค มาขอร้องว่าให้มาช่วยสอนเต้นหน่อยเห็นไหมเนี่ย เออ แล้วก็เรามาดูกันว่าวันนี้จะ เต้นได้ไหมนะครับทุกคนไปดูกันเลยดีกว่า เต้นเพลง My Hey My O <laughs> เราเต้นเพลงเลยนะ My A My O นะคะทุกคน
My A My O
ชื่อเพลง My A My O วะสั้น
เสือค่ะ
ยากวะ ไม่ทันเอาใหม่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  เดี๋ยวขออีกรอบนะครับทุกคนแป๊บนึง
มันต้องตัดอยู่แล้ว
แล้วขาต้องไปไหมวะ
ไม่ค่ะขาจะไปช่วง My A My A ไม่โอเราก็ไปอย่างเงี้ยไงขาจะไปช่วงนี้
อ๋อ ไม่เอไม่เอไงวะเอาใหม่ไหม
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
เออโอเคโอเคเอาใหม่ใหม่
เอาไปเอาไป เนาะปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็ต้องก็ต้องซ้าย
มันยากมาก
<laughs> มันยากมาก เริ่มจากซ้ายอะไรหันหันขวา
เออแล้วก็ฟังดนตรีเหรอ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ย
ลืม
เออมา ซ้ายอย่างเงี้ย
ไม่มันยากอ่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
มันยากมึง
หาจำหะหาจำทำนองหาจังหวะมันอะ
เดี๋ยว ไม่คือ คือกูถนัดฝั่งนี้ไง
อ๋อจะเอาฝั่งนี้ก่อนเหรอ
ฝั่งเนี้ย
ฝั่งนี้ก่อนเหรอ
เออเอามาอีกรอบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวอันนี้ อันนี้เริ่มยังไงวะ อ๋อค้างงี้เหรอ
รอจังหวะขึ้นมาตลอดแล้วก็ไป เสือ
เฮ้ยไม่ได้มึงไม่ทัน
หนึ่งสองหนึ่งสองว่าจังหวะมันต้องหนึ่งสองอยู่แล้ว
หนึ่งสองหนึ่ง อ๋อโอเคโอเคขออีกรอบนะครับทุกคน ไม่ทันว่ะ อ๋อได้ได้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยเออ
อ๋อได้ได้ได้
เออเออ
ได้ต่อจังหวะแล้ว โอเค กูชอบความชอบลูกเรา อุ้ย
ไปไป
อ๋อ
พอถึงมันจะมีอย่างเงี้ยสามครั้งพอดีหนึ่งสองสองแล้วสามปึ๊บ
มันต้องเดินเรื่อยๆเหรอวะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ต้องไม่ไม่ต้องเดินก็ได้
อ่า
สอง สาม
อ่าได้ได้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูตึ๊ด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 เออ
แล้วก็ไปไงต่อ
แล้วก็ท่าเดิม
อ๋อโอเคโอเค
สอง สาม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไป
ไม่ทันว่ะ
อันนี้ ส่วนมากอันเนี้ยมันจะเป็นฟรีสไตล์ท่อนหลังเงี้ย
มันต้องไปอย่างนี้เหรอ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตูดไม่ต้องไป ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอย่างงี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอเคโอเค เอาไปไปฉันจริงจังเฮ้ยตอนนี้จริงจังมาตั้งแต่
สอง สาม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็ฟรีสไตล์ท่อนท่อนหลังมันจะฟรีสไตล์ โอเคป่ะ
มันยากมาก
เอาเกิดพอวีเดอร์อย่างเงี้ย
อย่าบอกอ่ะ
อะไรนะ
อ่ะ คือการเต้นมันยากมาก ทุกคนมาดูผลงานของเดียวนะครับว่าซ้อมเต้นประมาณ สิบนาทีนะครับว่าจะเป็นยังไง ไปชมกันเลย คือเมื่อกี้นี่คือเต็มที่แล้วแล้วก็ได้แค่นี้ทุกคนฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามให้เดี๋ยวด้วยนะครับ มันยากมากเดี๋ยวทำไม่ได้แต่ถ้าใครอยากให้เดี๋ยวเต้นได้ก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมาซ้อมเต้นแล้วก็พยายามที่จะทำให้ได้ จริงๆโอเคนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายขอบคุณครูด้วยนะครับแล้วก็คนที่
เป็นด้วย
เต้น <laughs> โอเคบ๊ายบาย